ไหนกิ้งร้องเพลง
โอเค นี่นี่เลยทุก พี่พี่พี่ โอเค ทุกคน ได้ยินอยู่บ่เนาะ แต่ก็
เขาจะแตะจะไม่ยังไม่
โอเค ทุกคน นี่ อ่อนๆ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
โอ้โหพ่อแม่ นี่ นอนเลยแสดงว่ามื้อนั้นก็เว้านำไม่กิ้งให้เด้
YouTube ของน้องงานเหมยกิ้งโดนแฮ็ก
เป็นหยังอีกแล้ว เอ้ยฟาร์มบอกบ่ต้องเกา Hello สบายด
สบายดีี
สบายดีเมื่อทุกผู้ทุกคนเลยเนาะพบกับน้องฟาร์มอีกแล้วทุกคนเอ่ยตอนนี้เนาะน้องฟาร์มก็อยู่กับน้อง ไนกิ้งไนนูเมยกิ้งเนาะก็มีสี่คนทุกคนเอ่ย ที่จุดประสงค์ที่มามื้อนี้เนาะก็บ่มีหยังหลายมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันเกิดของน้องไนนูเนาะสุขสันต์วันเกิดเด้อ
เดี๋ยว
<laughs> การนี่เลยเนาะมื้อนี้ก็เป็นวันที่ยี่สิบหกเดือนสี่เนาะเป็นมื้อวันคล้ายวันเกิดของน้องไนนูนั่นเองน้องฟาร์มก็สิมาพาน้องๆเฮ็ดหยังนั้นติดตามรับชมนำกันเนาะทุกคนเนาะว่าเฮาสิเฮ็ดหยังกินไนนูคิดว่าเฮาสิเฮ็ดหยังกิน
มะเห
เอื้อยฟาร์มเอาหยังมา
มะเห
บ่ฮู้เลยบ่ได้เบิ่งเลยตอนเอื้อยฟาร์มหิวมาเมื่อกี้นี่นะ ซีเซอร์ไพรส์สิเนาะกะน้องเพิ่นก็อยู่เฮือนเนาะทุกคนมาฮอดกะบ่ฮู้สิเซอร์ไพรส์จังได๋เนาะเพราะฉะนั้นแล้วเฮ็ดนำกันเลยทุกคนเฮ็ดนำกันกินนำกันเนาะนายนูเนาะบ่เซอร์ไพรส์เลยเนาะถ้านายนูใหญ่จังเซอร์ไพรส์เนาะ <laughs> ก็อยากเซอร์ไพรส์น้องอยู่เนาะแต่ว่าก็คือว่าหั้นแหละเนาะน้องเพิ่นอยู่กับอ้ายสองคนเนาะแม่เพิ่นก็ไปเฮ็ดเวียกเพราะฉะนั้นแล้วบ่ท้าเซอร์ไพรส์แล้วเนาะน้องไนนูก็ฮู้แล้วโอเคเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวเราไปเตรียมงานกันเลยว่าเราสิเฮ็ดหยังสู่กันกินเนาะทุกคนไป โอเคทุกคน ได้ยินอยู่บ่เนาะ แต่กองเราก็อยู่ไข่ใกล้ขนาดเลย ตอนนี้น้องฟาร์มก็กำลังเอาถ่านใส่เนาะเพราะว่า เฮาสิเฮ็ดปิ้งตีนไก่เนาะ หรือว่าจามตีนไก่นั่นเองทุกคน เอาถ่านใส่รอถ้าให้ถ่านมันแดงแล้วก็เอามาปิ้งเนาะมีกระแตะปิ้งอยู่ที่ไหนหนู มีอยู่บ่ น้อง <laughs> น้องไปเอามาให้เลยน้องบ่ตอบเลยเนาะโอเคเนาะเดี๋ยวเรารอถ้าให้ถ่านแดง
เขาจะแตะจะไม่ยังไม่ยังขูดเจ็บ
โอเค ทุกคนตอนนี้ก็กำลังสิเสียบ ตีนไก่ใส่ไม้นำน้องในหนูเนาะ ระวังเด้อในหนูเด้อ เดี๋ยวสิปักทึกมือแหละ นี่ นอนลงเลย <laughs> นอนหลับท่า นี่ อ่อนๆ
บ๊ายบาย บาย
โอ้โหหอมแล้วในหนู เสียบยังบ่ทันแล้วตัวนั้นหอมละ
บัด บัดเดียวดอก
อืม เพราะว่าอันนี้นี่เรามักใส่ สดห้อยมักใส่ขนอเนาะ มักรสมาพร้อมเลยก็เลย เวลาเราปิ้งปุ๊บมันสิมีกลิ่นสดห้อยออกมามันก็เลยหอม อันมื้อนี้บ่ท้าแป้งกันแล้วเนาะมื้อนี้มีหลายแล้วเนาะไหนหนูเนาะบ่ท้านับแล้วเนาะ <laughs> บ่ท้านับว่าคนนึงได้จักอันแล้วมื้อนี้มีหลายทุกคนเลย บ่คืออันเราไปป่ากินข้าวป่าสุดนั้นเนาะเอ้ยฟาร์มยอกหั้นนะแต่ว่าก็แม่นแท้แล้วเนาะเอ้ยฟาร์มเลือกอันใหญ่สุดนะ
ถ้าไอ้ฟาร์มใหญ่สุดเนาะ
<laughs> เอ้ยฟาร์มใหญ่เอ้ยฟาร์มกินหลาย เมื่อกี้ก็รับบทเป็นคนปิ้งทุกคนเลย เพราะว่าเมื่อกี้เจ็บมือเนาะ
โอ้ไม่ ไม่ไม่
โอ้
มันเรื่องก็พอดีมันไม่ได้ไหม
เพราะว่าน้องเมื่อกี้เจ็บมือแล้ว เสียบบ่ได้ บ่นี่ดิ ให้ให้กด
ไปที่บ้าน
นี่เลยทุกคนมือน้องไมกิ้งเป็นหยังกับบ่ฮู้เลยอยู่ๆแล้วเป็นแบบนี้เลย
มันทึกยุงบ่ยังยุงก็คือแมงวันมันอากาศมันเป็นแบบนี้นะ
ก็ยังว่ามื้อนั้นก็เว้านำไมกิ้งเฮ็ดเด้ มันคือแฮงใหญ่กว่าเก่าไมกิ้ง
YouTube ของน้องงานเหมยกิ้งโดนแฮ็ก นั่นเอง
นี่น้องไนกิ้งไปทิ่มขี้เหงื่อเนาะ เพราะว่าตอนสวยๆน้องไนนูก็อาจสิจูดแล้วมันแห้งแล้วเนาะตอนนี้ยังบ่แห้งก็เลยบ่ทันจูด แล้วก็นี่เลย ได้มาแล้วจานหนึ่งเนาะหอมบ่ไนกิ้ง หอมอ่ะหอมละอดทนท้าเนาะเอ้ยฟาร์มก็หอมคือกันท้าก่อน ส่วนน้องไนนูก็ไปซื้อแจ่วเนาะ นี่อันนี้ก็เป็น ผักส่วนของ คนหับปิ้งมื้อนี้น้องไมกิ้งหับปิ้ง น้องไมกิ้งบอกว่าบ่ได้ไหมเนาะทุกคนซ้ำนี้แม่นกำลังห้อมกบน้องเพิ่นบอกแบบนั้น
ไม่ไม่
อันเมื่อกิ้ง ปิงไม่ไหม้เด้อ
ได้หนู
ไม่ไหม้เด้อ
ไม่ไม่แต่ว่าหนูจะเอาไม่ไม่ <laughs> เดี๋ยวจะเอาไม่ไม่
ไม่ไหม้เด้อ อันนี้เลย บอกน้องว่าไม่ ไม่ไม่น้องเพิ่นว่าไม่ไม่ <laughs> บอกว่าบ่บ่ไม่นะแต่ว่าน้องเพิ่นได้ยินว่า เอาไม่ไม่น้องเพิ่นก็เลยปีงมาไม่ไม่ โอเคนะทุกคนเนาะรอท่าอีกจักเล็กจักน้อยแล้วก็ได้รับประทานละนี่
ใส่ทานนี้ก่อน
ใส่ทานแห้งๆให้มันไม่ไหม้ดิ
ให้มันไหมไหม
ไม่ไหม้
ไม่ไม่
นี่เลยทุกคนไม่ไหม้ของแท้เนาะ สิบ่เป็นมะเร็งบ่ไม่กิ้ง
มะเร็งไหมน่ะ
ไม่ไหม้ขนาดนี้
เออทางปิ้งทางนี้มันบ่ไหม้แต่ว่าทางนี้ คือมันไหม้แต่เล็บมันสินะ
นี่เลยคือคำแก่โตของแม่ค่ะ
<laughs> ต้องมีบ้างดิ
เป็นยังอีกแล้วเอ้ยฟาร์มบอกว่าตรงเก่า นี่ลูกค้าน้องไม่กิ้งก็นั่งเฝ้าอยู่ ลูกค้ามาเฝ้าหาน
อันนี้คือไม่ไหม้แล้ว
นี่เลยเจล โอเคนี่ เตรียมพร้อมซื้อแล้วนำกระมาแล้วเทื่อนี่ นำโกนก็พร้อม
แต่ว่าแม่ค้ายังบ่เปิดร้านเทื่อ
แต่ว่าแม่แม่ค้ายังบ่เปิดหานเลย นั่งท่าคนเด้อแม่ค้าเด้อเออลูกค้าเด้อ
อืม
เดี๋ยวแม่ค้าเปิดกันเด้อ เออฟาร์มหมอลิ้นกินเลย กินไหมกินได้แล้วเออฟาร์มยอกซื่อๆเริ่มแล้วเด้อ
แม่ค้าก็มีแต่เฮ็ดซื่อแม่ค้าบ่ได้เป็นเจ้าของร้าน
จัดไป เอาเลยเจ้าของวันเกิด แม่ค้าค่ายให้ตัวเองแล้วล่าสุด น้องไนกิ้งกะจนจนว่าตบมือทุกคนเลยน้องฟาร์มบอกว่า เอาเลยจัดการได้กินเพิ่นตบมือสมเสย เพราะว่ายังเพราะว่าสิได้กินแล้ว <laughs> น้องไนนูเป็นยังตาคือว่าบวมบวมมือนี่
อือฮึ
เป็นแบบนั้นตาน้องต้องเป็นแบบนั้น
เออเริ่มแล้วเด้อทุกคนมายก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 
เอายกยก
สลอง สลองแม่ค้า นี่ แม่แม่ค้าใจเย็นๆเด้อมันไหม้หมดแล้วเด้อ บอกว่าเอาไม่ไหม้อย่างวะ
ตัวนี้ไม่ไหม้ <laughs> ตัวนี้ไม่ไหม้เพราะว่าบ่ทันเนาะ กีป้า
มีแต่ไม่ไหม้ เริ่มแล้ว ทุกคนมาเด้อมากินนำกัน อือหือ แซ่บ มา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 
ไหนเก่งร้องเพลงเด้อ ตบมือพร้อมเด้ออ่ะตบมือ Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. Happy birthday to you.
To you.
อีกรอบหนึ่ง Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday
Day to you.
Happy
Happy birthday.
โอเค นี่นี่เลยทุกคน ตัดเค้กแบ่งแล้วเป็นที่เรียบร้อยน้องมากินก็กินหมดไปแล้ว <laughs> ใกล้สิหมดแล้ว นี่เลยเนาะงานเล็กๆแต่มีความสุข ดีใจบ่น้องไนนุ
ดีใจ
ดีใจเนาะได้เค้กซองก่อนเลย เป็นปีแรกที่จัดวันเกิดแม่นบ่
แม่น
จัดวันเกิดปีแรกหับไปซ่องก่อนจุกๆเนาะ <laughs> แซ่บเนาะเค้กวันเกิดนี่ ดีใจเนาะน้องเพิ่นบอกต้องขอบอกขอบใจอู้ถ้วยนี่แม่นซ่องสันบ่สันเดียวเนาะบ่มีบ่วงทุกคนเอ้ยเฮ็ดจังได๋ถ้าในนูกินหมดแล้วค่อยยืมในนูมาเนาะ <laughs> เอ้ยฟาร์มเว้ายอกเนาะนี่กินกันเลย นี่ มี มีตื้มอีก โอ้เกือบตก เกือบตกเลย นี่น้องไนกิ้งเล่งไว้แล้วสิหอดไนกิ้งบ่เอื่อยสิกินก้อนละตีไนกิ้ง <laughs> เล่งไว้แล้วเนาะโอเคเนาะทุกคนเนาะตอนนี้ก็เดินทางมาฮอดตอนสุดท้ายแล้วน้องไนนูก็หับประทานเค้กเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะทุกคนเนาะวันเกิดน้องไนนูมื้อนี้โอเคเนาะทุกคนเนาะตอนนี้น้องๆก็กินเค้กหมดเป็นก้อนหนึงเลยเนาะ <laughs> อย่างอีกก้อนหนึงจงไว้ให้น้องในนูเนาะทุกคนเนาะก็พากันกินหมดก้อนหนึงสี่ห้าคนเนาะได้คนละก็ตัดตัดแบ่งกันเนาะอิ่มบ่อิ่มเนาะตีนไก่ก็อิ่มเค้กก็อิ่มเนาะในกิ้งอิ่มบ่
แม่น อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วอีอิ่มได้แล้วเนาะกินตังซ้ำ <laughs> ซ้ำอันพุ่นโอเคนะทุกคนเนาะสุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบอกขอบใจหลายๆเนาะที่รับชมติดตามรับชมพวกเราจนมาฮอดนี่เลยจนจบงานเนาะงานเลี้ยงเล็กๆน้อยๆแต่ว่ามีความสุขเนาะในนู้นเนาะ
แม่น
สุดท้ายนี้น้องฟาร์มเองก็ต้องขอลาไปก่อนเนาะทุกคนเนาะเจอกันคลิปต่อไปเด้อบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สบายด
สบายดี
ีสบายดี